ผืนแผ่นดินที่เชื่อมโยงกันด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับบาดแผล แห่งความขัดแย้ง นี่คือเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชา ที่ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์ แต่คือพรมแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของสงคราม การพลัดพราก และความพยายามเพื่อการเยียวยา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรากเหง้าของความขัดแย้ง การปะทะที่ดุเดือด และหนทางสู่สันติภาพ ที่ยังคงดำเนินต่อไป ปมที่หนึ่ง รากเหง้าความขัดแย้ง เขาพระวิหาร และมรดกแห่งอดีต ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่อย่างรากลึกมาตั้งแต่ยุคอาณานิคม การปักปันเขตแดนที่ไม่ชัดเจน ตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และ สองพันสี่ร้อยเจ็ด ได้ทิ้งมรดกแห่งปัญหาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดครั้งสำคัญ แม้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกจะมีคำพิพากษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบยังคงเป็นข้อถกเถียง และกลายเป็นชนวนสำคัญที่จุดประกายความขัดแย้งทางทหารในเวลาต่อมา เปลวไฟแห่งความขัดแย้ง สงครามชายแดนที่ดุเดือด ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา ความตึงเครียดได้ปะทุขึ้นสู่การปะทะด้วยอาวุธหนักหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณปราสาทพระวิหาร และพื้นที่ใกล้เคียง เช่น ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย การสู้รบที่ดุเดือด ทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตและบาดเจ็บ ประชาชนตามแนวชายแดนต้องอพยพหนีภัย และบ้านเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนัก สถานการณ์เลวร้ายลงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อกัมพูชายื่นคำร้องต่อศาลโลกอีกครั้ง เพื่อขอให้ตีความคำพิพากษาเดิม ทำให้เกิดการปะทะที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และตอกย้ำถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ผลจากสนามประชวร ต้นทุนของมนุษย์และการเยียวยา เบื้องหลังเสียงปืนและระเบิด คือชีวิตของผู้คนนับหมื่นที่ต้องพลัดถิ่น ความหวาดกลัวที่ฝังลึก และบาดแผลทางใจที่ยากจะลบเลือน ชุมชนชายแดนที่เคยค้าขาย และไปมาหาสู่กันอย่างปกติ ต้องหยุดชะงักลงด้วยความหวาดระแวง แต่ในความมืดมิด ยังมีแสงแห่งความหวัง การเยียวยาไม่ได้หมายถึงแค่การซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง แต่คือการฟื้นฟูความสัมพันธ์และความเชื่อใจ ทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือผ่านกลไกต่างๆ เช่น คณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี และคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี เพื่อหาทางออกอย่างสันติ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การค้าชายแดน และการท่องเที่ยวได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง เป็นสัญญาณที่ดีของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในระดับประชาชน บทสรุป ก้าวต่อไปบนเส้นทางสันติภาพ ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจว่า ประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนสามารถนำไปสู่ความรุนแรงได้ แต่ในขณะเดียวกัน มนุษย์ก็มีความสามารถในการเยียวยาและสร้างสรรค์ แม้ว่าปมปัญหาบางอย่างยังคงอยู่ แต่ความพยายามในการพูดคุย การทำความเข้าใจ และการสร้างความร่วมมือในทุกระดับ คือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน และทำให้ผืนแผ่นดินที่เชื่อมโยงกันนี้ กลายเป็นพื้นที่แห่งมิตรภาพ และความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง